สวัสดีครับ วันนี้มีของเล่นใหม่นะครับสำหรับชาวไรเฟิลนะครับหรือว่าคนที่ชอบยิงปืนยาวหลายระยะนะครับมาฝากกันนะครับ ก็คือเจ้ากล้อง บันทึกภาพ Trigger Cam ครับผม ต้องบอกอย่างนี้ครับจริงๆเนี่ย นะฮะที่เป็นคนที่ชอบกีฬายิงปืนยาวหลายระยะนะครับ บางทีเราก็จะมีปัญหาเยอะมากเลยในการอธิบายว่าเส้นเล็งเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็สมมติเวลาถ้าเราเล็งเผื่อนะครับอาจจะเผื่อลมหรือว่าเผื่อระยะมันตั้งศูนย์ที่อย่างกระบอกนี้ตั้งศูนย์ไว้ที่ร้อยเมตรเนี่ยนะครับ แล้วจะยิงสองร้อยเมตรเนี่ยแล้วผมไม่ต้องการปรับเส้นเล็งนะครับก็คือใช้วิธีการเผื่อเส้นเล็งเอาเนี่ย จะยิงตำแหน่งตรงไหนครับ บางทีอธิบายยากครับต้องเอากระดาษมาเขียนภาพเป็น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 รูปเส้นเล็งแล้วก็อธิบายกันแต่เจ้ากล้องตัวนี้มันตอบโจทย์เลยครับเจ้ากล้อง Trigger Cam นะครับผม ซึ่งในตลาดเนี่ยที่ที่ผมค้นหาดูเนี่ย มันก็จะมีสองยี่ห้อหลักๆนะครับก็คือจะมี Tactacam นะครับกับ Trigger Cam แต่ว่าก็ไปค้นดูรีวิวใน YouTube เนี่ย จะพบว่ากล้องเจ้า Trigger Cam เนี่ยก็มีคนเอาไปใส่ไรเฟิลขนาดใหญ่ครับมีนักกีฬายิงปืน พี อาร์ เอส หลายท่านนะครับก็ ทั้งเป็นทั้งนักกีฬายิงปืนจะเป็น instructor ที่สอนวิธีเทคนิคการยิงต่างๆนะครับก็ใช้เจ้ากล้อง Trigger Cam เนี่ยอธิบายซึ่งผมว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆครับบางทีเราเห็นเขา เล็งตรงไหนปุ๊บแล้วยิงเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ต้องบอกว่า ก่อนหน้าเนี่ยที่จะมาจบกับเจ้า Trigger Cam เนี่ย เราก็ได้ลองหลายวิธีนะครับมันก็จะมีพวกอะแดปเตอร์ที่ต่อกับสมาร์ทโฟนต่ออย่างอื่นครับ ก็พบว่า เวลาการทำเนี่ยถ้าเราจะต่อสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็จะไม่สามารถจะยิงได้เราก็เราต้องมาดูผ่านจอสมาร์ทโฟนซึ่งมันไม่ถนัดนะครับแต่เจ้า Trigger Cam ตัวนี้หรือว่า Tactacam แล้วแต่นะครับเจ้าเจ้าตัว Trigger Cam ตัวนี้มันใช้วิธีการก็คือมันจะเป็น ปริซึมนะครับแล้วก็มันจะเอาภาพภาพหนึ่งเนี่ยเราก็จะมองเห็น ตาเราเห็นนะครับเราก็จะเห็นทุกอย่างเป็นปกตินะครับขณะเดียวกันก็จะส่งภาพส่วนหนึ่งเนี่ยขึ้นไปที่ กล้องตัวนี้นะครับซึ่งกล้องตัวนี้ก็บันทึกไฟล์เป็นภาพหรือวิดีโอเนี่ยได้สูงถึง เป็น สี่ เค เลยระดับ สี่ เค นะครับแล้วก็ ที่เด็ดก็คือมันสามารถจะต่อแอปพลิเคชันนะครับ จะดูไลฟ์เลยก็ได้คือในตัวมันเนี่ยมันก็จะมี Wi-Fi อยู่นะครับเราสามารถจะดูไลฟ์ผ่านตัว iPad สมาร์ทโฟนอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาไฟล์วิดีโอเนี่ยมาใช้ภายหลังเป็น footage ก็ทำได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเหมาะมากเลยสำหรับคนที่เป็น ผู้สอนยิงปืนนะครับ หรือว่า เรามา เล่นกีฬาพวกนี้ด้วยกันนะครับ มาทำการยิงปืนหลายระยะเนี่ยนะครับ อยากจะอธิบายให้เพื่อนรู้ว่ายิงตำแหน่งตรงไหนเล็งตรงไหนเนี่ยครับ ใช้วิธีนี้ผมว่าเด็ดสุดเลยนะครับผม ก็ ส่วนเทคนิคต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องกายอธิบายกันว่ามัน set up ยังไง จริงๆมันใช้งานได้ง่ายมากเลยครับ แล้วก็ผมว่า เป็นกล้องที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดังใจเลยครับ
วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกล้องเข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือนะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือการโหลดแอปพลิเคชันก็จะสามารถ โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับผม แอปพลิเคชันก็จะเป็น Trigger Cam สองจุดหนึ่ง ตัวนี้กล้องจะเป็นรุ่น สองจุดหนึ่ง นะฮะ มันจะมีกล้องรุ่นรุ่นแรกกับรุ่น สอง แล้วก็ให้โหลด รุ่น สองจุดหนึ่ง นี้เข้ามาในตัวเครื่องนะครับผม หลังจากโหลดแอปเข้ามาให้เข้าไปที่ในตัวแอปนะครับ โดยตัวแอปอ่ะมันก็จะมี รูปกล้องอยู่ตรงกลางอ่ะให้เรากดเข้าไป ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเปิดตัวกล้องขึ้นมา และทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับตัวกล้องนะฮะ ตัวชื่อของตัวกล้องก็คือ Trigger Cam สองจุดหนึ่ง นะฮะ ให้เรากด เชื่อมต่อเข้าไปได้เลย ตัวแอปอาจจะถามรหัสผ่านนะครับ ตัวรหัสผ่านอาจจะให้มากับตัวกล้องอยู่ในกล่องนะครับผม และหลังจากนั้นนะฮะ ให้เรากลับมาที่หน้าแอปพลิเคชัน และจะเห็นได้ว่าตัว แอปนะฮะ เปลี่ยนเป็นชื่อ Trigger Cam สองจุดหนึ่ง แล้ว ให้เรากดไปตรงรูปตัวกล้องได้เลยครับ และหลังจากนั้นเราก็จะได้ภาพ จากกล้อง Trigger Cam ขึ้นมา เราสามารถกดอัดตรงปุ่มตรงกลางได้เลยครับ หลังจากเราอัดภาพนะครับ ภาพก็จะถูกเก็บอยู่ที่ตัวแกลเลอรี่อยู่ด้านซ้ายล่างเนี่ยฮะ ให้เรากดเข้าไปเราก็จะเจอคลังภาพที่เรากดอัดวิดีโอออกมา เราสามารถนำภาพออกมาได้โดยการ กดติ๊กนะฮะ ที่ตัว select ด้านบนนะเลือกภาพที่เราอยากจะนำออกไปใช้งานได้เลย แล้วก็กดดาวน์โหลดที่ตัวปุ่มตรงกลาง ด้านล่างนะฮะ เพื่อที่จะนำภาพออกไปใช้ หลังจากดาวน์โหลดนะฮะ ภาพจะถูกเก็บอยู่ที่ด้านหน้าแรกของตัวแอปพลิเคชันนะฮะ อยู่ตรงด้านขวาล่างนะครับผม สามารถกดเข้าไปแล้วก็ส่งต่อได้เลยครับผม และในการนำรูปออกมาใช้นะครับ มีอยู่สองวิธีก็คือ วิธีแรกก็คือ วิธีการดาวน์โหลดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ กับอีกหนึ่งวิธีคือถอด memory จากตัวกล้องอะ นำไปเสียบใส่คอม แล้วก็ดึงภาพลงไว้ในคอมได้เลย มันก็จะเร็วกว่าการมานั่งดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ตัว memory อ่ะจะให้เป็นตัว micro เอส ดี card มา อาจจะต้องใช้ตัวแปลง เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับคอมอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับผม